Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงสเปคอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย Honor นะฮะ นั่นก็คือ HONOR Play สี่สิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งมือถือรุ่นดังกล่าวนะครับผมได้เปิดตัวไปแล้วในประเทศจีนนะฮะ ก่อนที่จะไปดูสเปคของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป มาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะครับสำหรับความหนาของตัวเครื่องนะครับผมจะอยู่ที่ แปดจุดสามห้า มิลลิเมตรน้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม ตัวเครื่องนะครับผมรองรับซิมแบบ Dual SIM นะครับผมแล้วก็รองรับเครือข่าย สี่จี และ ห้าจี นะฮะ มาดูกันที่หน้าจอกันว่านะครับสำหรับหน้าจอของ HONOR Play สี่สิบ นะครับผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดห้าหก นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์สีสันของหน้าจอให้มามากถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสี ความละเอียดหน้าจอนะครับอยู่ในระดับ HD plus ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับผมจะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก พี พี ไอ นะฮะ ตัวเครื่องนะผมมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย Magic ยู ไอ เวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง สำหรับ HONOR Play สี่สิบ นะครับผมใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon จี แปดสิบ Plus ห้าจี บนสถาปัตยกรรมระดับ แปด นาโนเมตร จี พี ยู Octa Core นะครับผม จี พี ยู จะเป็นของ Adreno หกหนึ่งเก้า ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ ส่วนหน่วยความจำภายในนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดด้วยกันนะครับ เริ่มต้นกันที่ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ HONOR Play สี่สิบ นะครับผมติดตั้งกล้องหลังมาทั้งหมด สอง ตัวแบบ Dual Camera นะฮะ โดยกล้องหลักเนี่ยความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กล้องที่สองนะครับผมเป็นเลนส์ depth ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะฮะ กล้องหลังมี auto focus มาให้ด้วยนะครับ โดยกล้องหลังเนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า เมกะพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสอง กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ลำโพงมีมาให้หนึ่งตัวนะครับ โดยลำโพงนะผมรองรับเสียง Hi-Res Audio และ Honor Hisense Sound Effect นะครับ ตัวเครื่องมีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วก็ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง พอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์ โดยสีที่เปิดวางจำหน่ายนะครับผมมีสี่สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Blue Mint Black แล้วก็ Purple นะฮะ โดยราคาวางจำหน่ายนะครับสำหรับรุ่น RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รุ่นท็อปนะครับผม RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก นะครับผม ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทโดยประมาณนะฮะ นี่ก็เป็นสเปคทั้งหมดของ HONOR Play สี่สิบ นะครับผม มือถือราคาประหยัดจากค่าย Honor นะครับ มือถือรุ่นนี้จะเข้าไทยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย